สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแอนดิวสระบุรี ซึ่งวันนี้จะมาพูดในเรื่องเรื่องเดิมก็คือเรื่องมีดหมอของหลวงพ่อเดิม เจตนาก็คือต้องการที่จะบอกจุดสังเกตนะครับ แล้วก็อยากเผยแผ่บุญบารมีของหลวงพ่อเดิม ให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับ ได้รู้จักหลวงพ่อเดิมนะครับ ว่าบารมีของท่านเนี่ยเป็นบารมีที่สูงมากๆนะครับสำหรับในเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาศึกษาเนี่ยก็ยังดูไม่เป็นยังดูไม่เก่งนะครับ ก็สามารถที่จะมาศึกษาร่วมกันศึกษาผ่านคลิปวิดีโอที่แอนดิวสระบุรีได้ทำนี้นะครับ นะเพื่อที่จะมาศึกษาร่วมกัน นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมีดปากกา เป็นไหมครับมันไหล ในเรื่องมีดปากกานะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะฮะ ผมก็นะครับได้มีดทั้งสามเล่มนี้มาจากบ้านเดียวกันนะครับ ส่วนมากนะครับมีดเหล่านี้ก็จะมาจากนะครับแถวบ้านตาคีทั้งนั้นเลยนะครับ แถวอำเภอตาคีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่ง มีความสวยงามทั้งสาม สาม สามเล่มเลยนะฮะที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นไซส์ปากกาขนาดนะครับ ขนาดนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยพบเจอนะครับ ส่วนมากมีดปากกาเนี่ยที่ผมพบเจอมาก็จะประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะครับ ห้าถึงหก นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ นะครับไซส์ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะฮะก็ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ยังไม่ถึง ห้า นิ้วดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ปากกานะครับขนาดนี้นะครับก็เป็นขนาดที่ นะครับพบเจอได้น้อยอีกเช่นกันนะครับ รองจากเออสาลิกาแล้วนะครับ <coughs> นะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวทั้งสามเล่มนี้ แต่จะรีวิวทีละเล่มนะครับนะฮะเพื่อที่จะทำให้เป็นช็อตๆนะครับ หลายๆหลายๆ อี พี หน่อยนะครับ ท่านจะได้ศึกษาเป็นเล่มๆไปแล้วกันนะครับเอาละครับ เดี๋ยวมาดูเล่มนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะครับเป็น เป็นฝีมือของช่างสอนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่โฟกัสนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ฝักก่อน ปึ๊บ ฝักแน่นสนิทนะฮะ <coughs> นะครับเล่มนี้เป็นฝีมือของช่างสอนนะครับ เป็นแหมเจ็ดเก้าด้ามจำปีนะครับ ตัว นะครับมีดปากกาตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มี นะครับตัวที่เหน็บนะฮะเพราะว่าเป็นเดิมมาอยู่แล้วนะครับ ไม่มีที่เหน็บนะครับ แต่เป็นไซส์ที่ เขาเรียกว่า น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ลองจากสาริกานะฮะ นะฮะเล็กกระทัดรัดนะครับ เล่มนี้ <coughs> นะครับเป็นด้ามจะปีและงานเนี่ยค่อนข้างที่จัดเลยทีเดียวนะฮะ นะครับผ่านการใช้ผ่านการสัมผัสอะไรมาเยอะนะครับ ก็นะครับค่อนข้างที่เป็นสี ที่ คล้ายๆกับน้ำผึ้งเลยนะฮะ นี่เป็นไงฮะ นี่ เห็นไหมครับรอยแตกแห้งสนิทเลยนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่ รอยแตกแห้งสนิทเลย อ่า เห็นไหมฮะ มีความฉ่ำมีความวาวนะครับของงานะฮะ เห็นไหมครับกระทบไฟเงาแวบเลย นะครับ ตัวแหวนนะครับแหวนก็เป็นนาคนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำทองดีมากนะครับ ฉ่ำวาวนะครับหลายๆท่านนี่อาจจะเห็นห่างนะครับเพราะว่าผ่านการใช้มาเยอะแต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่า นะครับตัว กันมีดแน่นมากไม่มีโยกไม่มีคอนนะฮะ นะฮะลักษณะแหมนะครับเป็นแหมเจ็ดเก้า เป็นแหมไข่ปลานะครับเปอร์เซ็นต์เงินเนี่ยค่อนข้างที่ดีเลย นะครับเป็นเงินล้วนนะครับเป็นเงินล้วนไม่ใช่เงินแปะตังนะครับมีดตรงนี้น่าจะสร้างก่อนประมาณสองสี่นะครับสองสี่แปดแปดสี่เออเขาเรียกว่าน่าจะอยู่ระหว่างก่อนสองสี่แปดสี่นะฮะ ตรงนี้ <coughs> ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับเห็นไหมครับคราบไข่ความเก่า แห้งๆนะครับแล้วก็เม็ดไข่ปลานะครับตัวนี้เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้เป็นเจ็ดนะฮะเห็นไหม ตัวนี้เป็นเจ็ดนะครับนับตั้งแต่เส้นล่างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเราจะสังเกตได้นะครับแหมเส้นที่แปดจะเป็นแหมไข่ปลานะฮะ นี่ นะครับแหมไข่ปลา เรียงเม็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยดีนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลย นะครับสำหรับเล่มนี้ เป็นไซส์กระทัดรัดนะครับอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด นะฮะ สี่จุดเจ็ด เนี่ยนะฮะ ซึ่งขนาดเล็กมากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับฝีมือตรงนี้นะเป็นฝีมือการตอกนะครับของช่างสอนนะครับเป็นเสมาใบโพของช่างสอนนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามนะฮะ เห็นไหม การตอกคมนะครับสนิมแดงนะครับอยู่ในร่องนะครับของการตอกเนี่ยมีคราบไข่ความเก่าอยู่เพียบเลย ข้างนะฮะมีความแห้งสนิทนะครับมีสนิมแดงอยู่เห็นไหม โอ้โหดูความเก่าครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะ นี่ สนิมแดงนี่แบบ จัดๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ สนิมขุมสนิมปลายเข็มครับเต็มใบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยนะต้องผ่านระยะการเอ่อการระยะการเวลามาเนี่ยค่อนข้างที่ นะครับไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบปีนะฮะ เนี่ยใบถึงจะเป็นแบบนี้ได้นะฮะ ครับมาดูตรงที่สันมีดนะฮะเห็นไหมครับคราบไคลความเก่า โอ้โหใบเหล็กนี่ยังดีอยู่เลยนะครับ นะฮะ ถือว่ามีความสวยงามมากๆสำหรับเล่มนี้ อ่าดูอีกฝั่งนะฮะ นี่ เป็นไงครับสนิมขุมสนิมปลายเข็มครับแน่นๆ นี่ นะครับมีสนิมตรงนี้ด้วยนะฮะเห็นไหม เนี่ย โอ้โห เก่าแบบ เก่าแบบจริงๆครับได้มาเนี่ยนะครับเจ้าของนี่ก็เก็บอย่างดีนะครับเขาเก็บอย่างดีเขาเก็บอยู่บนหิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ได้เอานำมาใช้อะไรมากมายนะฮะ แต่เป็นเล่มที่เก็บ นะครับ แต่เชื่อว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องมีการสัมผัสอะไรเยอะแยะมากมายนะครับตรงเนี้ยนะครับสีงามมันจึงเป็นแบบนี้ สวยงามมากๆครับลักษณะการตอกเนี่ยคมชัดและลึกนะฮะ ภายใต้ร่องนะครับร่องเลือดเนี่ยนะครับคราบสนิมแดงนะครับคราบไคลความเก่าเนี่ยโอ้โหแน่นๆเลย และเป็นเล่มที่สวยมากๆเลยนะครับเล่มนี้ สี่จุดเจ็ด นิ้วเนี่ยไม่ถือว่าใหญ่เลยนะครับเล็กมากๆนะครับเนี่ยประมาณยังไม่ถึงคืบผมเลยเนี่ยนะครับ คืบคืบยังไม่เต็มเลยนะครับเวลาผมจับเนี่ยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่หัวจรดจรดด้ามเนี่ยนะฮะ ยังยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวซูมกลับก่อน นี่เห็นไหมฮะ นี่ สวยงามมากๆครับ อ่ะเรามาดูที่ฝักนะครับ นี่ ฝักก็เป็นฝักงาอีกนะฮะเป็นแหมเจ็ดเก้าอีกเช่นเดิม นะครับแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับงามีความฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งนะครับแหมเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอ่ะซูมให้เห็นชัดอีก นี่ เห็นไหมครับแหมถักนะฮะเป็นแหมสูตรครบทุกชิ้นนะฮะ ปกติเนี่ยตรงนี้จะเป็นแหมเรียบนะครับแต่ตรงนี้เป็นแหมสูตรนะครับก็คือแหมสี่เจ็ดเก้านะครับ เต็มทุกชิ้นนะฮะ นะครับ ตรงนี้มีรอยด่างนะครับ เขาเรียกว่าโดนคราบน้ำยาล้างเงินนะฮะ นะฮะเจ้าของเนี่ยอาจจะมาทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าอาจจะเผลอโดนหกไปหน่อยนะฮะแต่ว่า ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ สภาพเนี่ยยังสมบูรณ์ดีนะฮะ ไข่ปลาเรียงเม็ดสวยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย ไหมฮะ นี่ตะกันเงินนะครับ ขึ้นเต็มไปหมด เห็นไหมครับ ตามร่องงา เห็นไหมครับ ความเก่าของงา ข้างในเนี่ยยังมีคราบไคลความเก่าแบบเต็มไปหมดเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ส่องเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นหมดนะฮะ ความเก่า นะครับ ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากๆนะครับสำหรับเล่มนี้ ไข่ปลาเรียงเป็นเม็ดสวยระเบียบเรียบร้อยครับนี่ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆครับสำหรับเล่มนี้นะฮะนี่ ตัวล็อกแน่นสนิทนะครับ ล็อกดังก๊อกเลยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ ทุกเล่มเลยที่ผมได้มานะฮะ ถือว่าเป็นเล่มที่สวยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบนี้นะครับ เป็นเล่มๆไป นะครับ เป็นเล่มๆไปแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะได้เห็นแบบรูปเอ่อเขาเรียกว่า หลากหลายแบบนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีหลากหลายแบบนะครับ นะฮะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ เข้ามาศึกษาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกท่านก็จะมีความเข้าใจในมีดของหลวงพ่อเดิมเองนะครับเดี๋ยวแต่ผมที่ผมอยากจะนำเสนอเลยเดี๋ยวผมจะนำเสนอใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับ เป็นเล่มนี้นะครับเป็นด้ามตัดนะครับที่ประมาณ สี่จุด นะครับ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นิ้วแค่นั้นเองยังไม่ถึง ห้า นิ้วนะครับค่อนข้างที่จะเป็นไซส์ที่หายาก และที่สำคัญคือมีดปากกาด้ามตัดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมใน อี พี หน้านะครับ <coughs> เอาละครับวันนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กับทางด้านเสียงนะครับ เสียงก็มีแหบมีอะไรบ้างนะครับ ก็ทำพอสังเขปนะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับ ได้รู้จุดนะครับของมีดปากกานะครับ ว่าเป็นยังไงองค์ประกอบมีแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยากจะมาให้ชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ก่อนจะจากไปก็ขอ ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอนดิวสระบุรีด้วยสำหรับวันนี้ผมแอนดิวสระบุรีขอกราบนะครับ ลาพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ